เออเนาะยามยามเที่ยงบรรยากาศ เป็นหยังทางบ้าน
นอนถ่ากิน
นอนถ่ายกินแต่เช้า
เออสนุกสบายเนาะ
ทากับ กับนี่
จะได้จากอ้วนนะอืมลำตามลำคาพี่น้องสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสว่างอีกคือเก่า
อย่าเด้ออย่าเด้อ
แต่บรรยากาศคันฮ้อนคือเก่าเนาะเดือนเมษา
ลงลงเลยลงนะ
พุ่นท้าตุงเพิ่น
นั่นดิ ออกมาอย่างนี้
<laughs> ครับเอ้ยเด็กน้อยตั้งอยู่บ่เป็นเนาะ
มึงสิหมุนเข้าไปยังหมดมันหกน่ะ
เข้าไปเก็บกวาดทำความสะอาด
เดี๋ยวเก็บกินที่เพื่อได้เติมนี้
แก้เข็ดบ่เด็กน้อยถ้าว่าเขาเฮ็ดตกหันตกนี่ตีตื้บเดี๋ยวมันเศร้าโลดคันไปยั่วบักหลาบักหำเด้อเอ้ยถ่าอยู่หันเป็นชั่วโมงก็บ่เซาแม่เห็นว่าหยอกแม่เพิ่นได้สู้
จ้ะ
บ่าวงามเพิ่น
จ้ะ
ไปหยอกอัศวินอัศวิน
ใจ
ให้ด้วยเนาะ
นะมีมากินนะมากินนี้มากินโพธบาลนะอ่ะเอา
เออกินของแม่เฒ่าพุ่น
อ่ากินโพไปเสาเลยจะมาให้อ่ะ
<laughs> เอ้ยเนาะเป็นจั่งใดยายบานใกล้สิลงไร่ลงนาเลยคือปวดอยู่บ่
เอาแม่ ขาดมันหอนแดดเมื่อย
หรือว่าปวดแต่แข้งปวดแต่ขา
ปวดอันใดแล้ว เมื่อย
เอออ่าก็ก็สิไข้แน่บัดสิลงนาอีกเออบัดสิจ่อยอีกแล้วบัดนี้
อากระตุ้ยกับพี่บุกตุ้มง่ายกับจ้อยได้บัด
ดีแล้วซั่นมันยังมีบัดตุ้ยบัดจ่อย เออ
เอาธงนะมาตามมาให้ในถุงกูนะ
นางมิ่นเพิ่นว่าปีใดเจ้าลงนาก็เห็นเจ้าจ่อยจักเทื่อเพิ่นว่ามามื้อนี้ก็เห็นนางมิ่นกินเฟออีกวานนี้ก็กินเฟอข้าวเปียกเนาะอ่าน่าๆๆถ้าตุงไปยืนใกล้ <laughs>
ใช่เดี๋ยวไปใช่ไม่กิน
ศัตรูคือหยังนี่อัศวินนี่เนาะไปยืนใกล้ชื่อก็ฮ้องไปด้วยนี่
แบบมันผมไม่ได้อะ
จะไปเลยสิเลยเมียก่อนกัน
<laughs>
คือสิเลยเมียน้ำมูอยู่บ่บัดใหญ่อะมีอยู่บ่ผู้หญิงตาบอดตามัวมาเอาสู่เฮ็ดผัว
ตุง
เจอคารมเราก็พอได้ได้
บ่
โอ้โธ่หยองลูกเราอีก
สิไล่เมียน้ำมูอยู่บ่ขี้ไล่ปานนี้เอออู้เราอ่ะโอ้ย
อ้าวมั่นใจตัวเองดีเออเดี๋ยววะ
นี่ผู้ตาบอดมาเอาอยู่บ่ เออ
อืม
โอ้ยไม่เจอ เออแล้ว
อัศวินได้ซะ สิได้สินใหม่นำอันบ้านนำเมืองเขาอยู่บ่เนาะ
มาถึงแล้วมึง
จบใหม่สินใหม่สมมาแม่ย่านี่
เงินไหนมึง ตามเข้มนะ
พวกถามมีไอ้ยากเบิ่งแล้ว ไปย่างไปตามก็แต่มีวุ่นๆแล้วแบบ
พริกสุกพริกสุกเลยแซ่ เออใครอยู่ดอกเนาะผู้ตำให้กะ
อีกก่อน
กำบักใหญ่นึงบ่เมื่อยง่ายดอกเนาะ
มันยังมุดมาใช้อีก
แสบบ่ พริกหลาย เจ้าคือบ่ตำพริกก่อน
เมี่ยงข่ากินกับหมักเดือบ่ อ่ะหมักมี่เนาะเพิ่นว่าแซ่บแต่ยังบ่เคยกินจักเทื่อ
ตำทั้งพริกทั้งอัน ข่าใส่ของกันนั้นมันยังมันจะกินง่ายกินก็กิน ยากที่ ใส่ปลาแดกนัว มาเม็ดแต่ว่า
ชงมันก็ที่เขาตาย
เออพริกเข้าตาว่าสิงานงอกอีกค่ะ รับมือแล้วพริกเข้าตา
นี่นี่กินนี่
จักหน่อยสิได้เปลี่ยนผู้ตำอีกหั่นติ
พูด เอากินนะ
ลูกแล้วให้แล้วบ่ตำให้กินนะหั่นเนาะ
เออ ดูเบิ่ง
แกะบ่ทางนี่ กาแฟบ่น่ะ
มีปัน
เบิดมื้อ
เอ้าชอบพักได้
ไปชอบขา
เข้าตา
ถือขา เอาตา
อ่าลูกค้ามาอีกแล้วพุ่น ค้านางมิ้น ลูกเพิ่นมาเอาคนไปไทยได้นี่
เอ้า ก็เข้าเขา
ให้แม่ลูกอ่อนตามสู่กินติ
มันจะตุ้ยบ่ตุ้ยเลยง่ายที่เราคนตุ้ย
อืมผู้บ่อยากตุ้ยบ่กินหน่อยหนึงก็ตุ้ยติ
คอยอยากคอยจะจ้อยมาตุ้ยออกตุ้ยออก
คัน
บ่ได้นี่มาแซ่บหรอก
คันกินหลายนะยากหน่อย
แซ่บกว่ากับเอลมูกับเอลไม่
ย่างจังบ่อยากตุ้ยก็นอนตาเดือมแมบๆอยู่หั่นบ่กินข้าวจักหามื้อนี่ก็จ่อยแล้ว
ออนไลน์ตุ้ยแล้ว
เห็นบ่
เป็นน้ำก้อน
จริงออกบ่ เพราะว่าในน้ำก้อนเพิ่นก็ใส่ยาใส่มันแข็งเนาะ
น้ำก้อนไลน์ก็ว่าตุ้ย ไปน้ำตามเลย ตามมันใจเย็นเนาะ เลยไปกันแบบ
โอ้กินปลาแดกเพิ่น เตะดังห่วยๆแท้วะ
ละเ
ตกบ่ใส่หลายนะ มันจะบ่นั่นมันจะบ่ผ่า
เบิ่งหน้าตา
ใส่หมดแดงหลายมันจะบ่ผ่า
ลำคา
แล้วก็ตกมาสามวัน
ไปเอาโลด ไปย่านบ่เห็นให้มืด
แต่จะเป็นนัวกับปลาแดกแหละเออบ่ได้ใส่
อืม
บ่ปลาแดกมันสุดหลายมันแบบ
ใส่หลายแซ่บหลายบ่เป็นนัวนี่
มันอยากเค็มอยู่แล้ว
ตรงนะ
เค็มๆสุก
ตรงเอ้ย
มื้อใดเด้เนาะฝนสิตกนี่เนาะตื่นมามื้อใดก็เห็นแต่หน้าแดด แดดก็บ่แดดธรรมดาแดดแดดร้อนเนาะสาวหลาย <laughs> เอ้ยอย่าหยกมาได้อครับกัดมือได้อหั่น ฮะ
แต่แต่ว่าเขาเห็นหน้า
มันร้อนนี่แหล้วอย่าให้ฝนตกคือสิเย็น ออกไปให้ไปหน้าก็คือสิคัก
เทียบก่อนเขามันก็คักแล้วบัดนี้
เว้ย กินยัง พอแหละ
พอตักใส่ถ้วย กินได้ได้ไหมมีนะมากินมังเดือนี่
เพิ่นก็ย้านแต่ลูกหลานเฮากินกินมีมื้อเอิ้นกินบ่เปื่อย
มังเดือ
เอาซ่องใส่ๆบัดนี้
ของหากินยาก
ท้องใสๆ
คนก็อยู่ต้อนแต่
คักเนาะ
ไปใส่เบิดเด้
คนเขาไปอเมริกาเบิดแหละเนาะก็ยังแต่เรามีบัตรไปก็อยู่กินตำบักเดือ
ผู้เขาดูเขามันเขาก็ไปแล้วผู้ขี้คร้านก็นั่งอยู่เตียงเลยเกิดเป็นมื้อนั่งหาเว้ยเว้ยอยู่ หน้าตาออกมาสิเป็นแบบนี้เนาะ ตำหมักเดือบ่แม่นตำเนาะ ตำข่าเส
อ่าไปซีมเลยเลย ปูซีม
อืม
มันก็แซ่บ
พอ
อ้าวพร้อมเสิร์ฟบัดนี้
พร้อมเสิร์ฟพร้อมกิน
ไปล้างก่อน โอเคไปก็สิให้
มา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 เด้อพี่น้องเด้อมากินหมักอันเมี่ยงหมักเดือเนาะ มีแต่หมักเดืออย่างเดียวไปไม่สาลายไปหาแนวมากินมาเพิ่มอีกนี่
กินหลายๆคนแซ่บ แดงได้คุยกับ
<laughs> เนี่ยเพิ่งบอกมากินกับบาทนี่ว้าว
เออเขาท่าได้กินผักหนอกกับตำเมี่ยงนี่
ต่างว่า
มามาพี่น้อง
แม่เคยมากินได้คนละมันเขาท่าแซ่บแตงแก้วคุยหมูแดงกับ
อืม มันก่อนซีมันก่อน
หมูแดงกับอ่า ผักหนอกผักเขาท่าเด้ หน่อยโพดเนาะมันเหี่ยวเลย
มากัดดังตบเลย
กรอบบ่สว่าง กรอบนอกนุ่มใน
<laughs> อันนี้นี่น่ะตาม
นี่
นิทานเพิ่นเอิ้นหยังว่าว่าจัวน้อยบ่เข้าไป ออกบ่ได้นี่
ได้บ่
มันตับรถติ
นี่เนาะกรอบนอกนุ่มในข้างในก็สิเป็นนุ่มๆ
ชิมก่อนสิจางว่าคือเค็มเนาะ
มามามา มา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 เอา
ผักมีมาได้นางมาอีก
มามามา
เอิ้นกินเล่นไส้จ้ะ
แซ่บ
อืม
นั่งตรงนี้เลยแซ่บ
มาหาคนมา
อย่างแปลว่า
ขอโทษเลย
กูก็จะเอาใส่อีกสองบัว
ปิดเวลามันขึ้นอยู่เลยนะ ทำพวกนี้ใช่ได้
คุณหลังสงกรานต์กับคนไปไทยทำงานพุ่น นางมิ่นบ่อยากไปบ่
เบิดมา
บ่อยากไป อยู่เรือนสบาย
อืมอยู่เฝ้าเพื่อนนี่แหละจ้ะ
เมื่อยที่มันจะจอดเอา จางเนาะ
เอาปุ๊บไปมา
ข้างในมันก็สิเป็น
แต่ว่าเป็นนัวนี่รู้สึกว่าจนหวาน
เป็นแบบใด
มันเป็น
เป็นนัวในเช้าแล้ว
อืม
อืมจนหวาน
น้ำปลาเด็ก
มันเป็นมะยุมมะแยมข้างใน
ให้เด็กๆก็นะ
<laughs> เป็นบุญยมบุญยิ้ม
ตักเลยไปแล้วก็ ไผ่มากเลยกะยิบตอนประเด็ก
แม่นอยู่
เพิ่นว่าจางกับปลาแดกมาเพิ่มอีก <laughs> บางทียกมือกระเลกเลย
ก็ได้กัน
มันเป็นตอนเลย
จักแล้วนางดาวว่า เข้มหลาย
นี่นำตักเลือดเนี่ย เอา เมื่อกลางเนาะ
ตักเปะลงเห็นนะตอนประเด็กนะ
เราเถียงกันแน่บัดนี้
เออ
อืม
อ้าว
ผู้หนึ่งมักตอนผู้หนึ่งมักน้ำ
อ้าว
เออจังซี่แหละ นี่
ตอนมันหนักพี่น้องเลย
อืม แต่มักจางก็กินบดมัน
เออ
นั่น
ไอ้มักจางกับบ่เอาบอนปลาเด็กอยู่
อืมแม่นความลาว เราสิคนกลกันบ่ยันผู้มักจางมักเค็ม
อืม
อ่าลูกเพิ่นก็รู้หน้าที่ได้แต่ก็แม่เพิ่นกินผู้นั่งกิน แซ่บรสเอาใหม่เอาใหม่
แซ่บบ่แม่นบัดนี้ หลังจากที่เพิ่มปลาแดกอืม
เออ ลองชิมหลังจากที่เพิ่มปลาแดก
อ๋อ
อืม
แซ่บแห้งพี่น้อง
ร้านข่อยนี่ปลาแดกเพิ่นก็กินได้ผู้ใดอยากได้ไปเป็นลูกไผ่ก็ติดต่อมาเด้อเนาะ
อือฮึ
เอาผิดกันไปเรื่อย
กินยังบ่เลือก
เลี้ยงง่ายบ่
เรื่องไง
เออ
หมาก
ไปเลี้ยงซอยนี่เด้อผู้ใดมีลูกชายก็ได้
เอาไปเลี้ยงซอยแน่
ใช่หลังใช่
ไม่ไม่มันเป็นแบบนี้
เดือนี่แหละบักเดือเพิ่นบอกว่าคนเฮาบางคนนี่ ปากเกี้ยงนี่แหละทางในใจมักเดือที่มาที่ไปมันแบบนี้แหละมักเดือเนี่ย
อืม
ปากมันเกี้ยงเกี้ยงทางในบ่จักเป็นหยัง มายมมาเยี่ยมคือนางมาหินว่าเนาะ
ให้ไปใกล้กันเด้อ
ไม่เหมือนพลัง
โอ้กินอิ่มเรียบร้อยปะนี้ทั้งหลายนางบานเลยซอยเจ้าบ่ได้แล้ว บ่เบิดแล้ว
เลยบ่ได้กดกินบ่ไม่ตำ
<laughs>
ซอยกันแน่เนาะถ้าเป็นพี่น้องกันคันเจ้าบ่ซอย
เลยกันนัว
อืม
ไปซอยสว่างเลย
ซอยบ่ได้แล้วบัดนี้หาแนวแซ่บๆมาให้ข่อยซอยเด้อ แนวหามนะเล่นยังอะ แซ่บอยู่แต่ว่าอิ่มก่อนเนาะ
ทางนั้นขึ้นมา
แต่หมูแดงเซลำคาก็สุดยอดแล้ว
ปะปะปะ มาหาจอยมา
เบิดเฮา ลักษณะ
หาจอย
ลงไปบัด
เอาจอย
เนี่ยเอาเงินมาให้ อืม
พอเอาไปเด้อเอาไปซื้อนมเด้อไป
ข้างนางข้างนางดิ
ยัง อืม
ไปซื้อนมเด้อ
เอาแม่
ไปไปซื้อนมเด้อ
เอาไปเก็บไว้รถเออ
เสียนั่นบอก
อืม
มาพี่มามา
จงเจริญเจริญเงินไหลนองทองไหลมา
เออเนาะนางลายเพิ่นนี่ก็เอื้อยเพิ่นเอาเทศเงินเพิ่นก็บ่เอาอีกเออน้าจ้อยบ่เอา
อืม
จอยเบา
น้าจ้อยบ่เอาแล้วเงินน่ะ
บอกเด้อนะจอยเด้อ
นะจอยใจดี
กินถ่ายเราน้ำปั่นนะแม่
โอ้แต่เขาสิอยากนำเพิ่นเนาะ
แซ่บได้บ่แม่เนาะ
เขาอยากกินน้ำปานพูน ยืนช่องอยู่
หน่อยเด็กเด็กหน่อยสมัยนี้เขาบ่กิน
กินเมี่ยงก่อนข้าวเนาะ คักเติบอยู่ กลับไปยังนะออกมาไหมฮัม ลูกออกมา คายออกมาไหม เออ
ได้ขายดีโอ อันว่าตัวเพิ่นเลือกอันตัวเพิ่นบาง
เอา
มามามาทำ
เอารอบสอง
เพื่อนใหญ่เทนก็ออกก็ออกขั้นปัดขั้นปวดบอก
ปัดปัด
เวลาหายกันอยู่คนละเจ
ปัดหัวมันย้ายตายเห็นแล้ว
ไปกินข้าวไปกินมะเดื่อก้อนบ่อยู่
ก็ถึงสูตรมันแล้วเนาะ กินข้าวไปกินบางเดือกินเมี่ยงก่อน
ไม่ได้กินมะตาลแก่ทรง
แม่หล่อนแม่มันสวย
นั่นเลย อ้าเสียบท้อง อีใส่ช่างลูกช่างผัวได้ป่ะเนี่ย
ทางนี้ฮะ อ่า
ตาสองตาหนึ่งกา เสียบ อ่านว่ายามองยาท่าเสียบท้องอีกทุก
อ่า
ผัวเรื่องยัง
กินบางเดือได้จ้ะคอยอยู่ดีเด้อท้องเจ้า
แรกของเดือนยังท่านมันท่านไม่เห็นผล
มือมัน นี่มันช่องหมากโอ้ยชาหมากมันกินเนาะเมื่อกับเก่าจักเลยพอ
อ่า
เป็นแค่
อืม จักเลย
อ่าดีแล้วท้องจักใครกลัวกินลงอย่างลงไปก็บ่จัก
ตามของมากกว่า
ต่อด้วยขนมไข่บ่นะ อ่า
เพิ่มเนาะลอง
อ่า
ไปก่อนนี้เนาะ
จะพาน้องแข่งแดดได้
ย่างเมื่อช่ำติ
อย่างเมื่อจ้ะนางเอ้ยจะพาน้องแข่งแดด เห็นเปี้ย
พี่นอมบ่
มาบ่ เอา ลูกนอนบ่นี่กูว่านอกนะ
สิเมื่อได้บ่บัดนี้ตุง
เอาชิ้นเมื่อได้แดดเท่าไหร่ กินน้ำแล้วไปกดเอาจังหวะ
แหน่เด็กน้อยบ่มีในเฮ็ดเล่นลิ้นไปลิ้นมาก็กินน้ำ
เดียวบ่
จักจักมือวันยัง
โอ้มันสิเพ่ง
แต่การเพิ่งมากินกับน้องนี่
เออ
มันบอกมาเลยชวนแบบ
นานนานนานศัตรูศัตรูเพิ่น
มาพี่มาพี่
ไปกินน้ำเลยอย่าเลียเบิ่งอย่าเลียงัดทวินให้เลียเบิ่งก็บ่ได้ได้หารพุ่น
ดูไอ้โต้นนะ อยู่ดูไอ้โต้นในอยู่ในบนนอนน่ะห่อนหัวแตกไปห่มผ้าให้หัวอยู่กันดิ
โรคผิวอ่ะ
สองคนเพิ่นเอาห่มผ้าได้ ว่าจะว่าหูบ่ฮ้อนบ่ลูกเขาว่า
เด็กน้อยบ่จักหนาวผู้สาวบ่จักไข่วะ
ฉันแหละบัก บักทิวกับบักแจกแจกยังน้อย
ฮ้อนก็ห่มผ้า
อาบักบ้านเฮ็ดเฮือนโลดหาใส่ก็บ่เห็นพบผ้าโตๆอยู่บนนอนกูดูปะโลปะลออยู่
นี่กันแล้วเขาห้องนอนเอ้ยสมอยสมอยไปชอบมันนั้น
บ่ห่มนี่ก็บ่ได้ฮ้อนปานใดได้จ้ะโป้ย
แบบไปชอบมันก็ผ่าได้ บ่กลางคืนคือกันห้องห้องหัวแตกที่มันห่มผ้าแล้วมันนอนหลับนะ
นะฮ้อนจังไดก็ห่มผ้า
ห่ม
มีผ้าบ่ได้นอนแหละ
คนเก่งวะ
นอนอูบ่ได้เอาผ้าแน่นะ
ห้องอยู่ข้างห้องในห้องมันเป็นมันแต่ว่าได้เขานอนห้องจะเถื่อมห้อง
เป็นแล้วแบบแจ้งไว้
เออ มันแจ้งแล้วนะ
ตอนนี้ชาวบ้านชาวเมืองหากำลังจมเรื่องที่เรื่องบ้านเมืองเรื่องฮ้อนเนาะ
ฮ้อนก็ฮ้อนทรมานหนาวก็หนาวทรมาน
แต่ฝนตกก็ว่าฝนตกอีก
เวลาคือลมกับลมมันสิลมเย็นแห้งเนาะมีแห้งอายนี่เขามาได้
เป็นเฮ็ดก็อ่อนไทยเฮ็ดเฮือนทางเฮือนครัวบ่
ฮะ
ก็อ่อนเฮ็ดไทยบ่
แจ้งสิเป็น
อันนี้เดี๋ยวห้องยกกันได้นี่ แล้วบัด <laughs> เฉยไปเฉยมันเฮ็ดหยกกันได้บัดนี้ เรียวเบิ่งกันเฮ็ดห้องเลย อ่า ธรรมชาติของเด็กน้อยเนาะพี่น้อง
ใส่ใส่ใส่น้ำปลา
มาฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย เอา โอเคนะเพื่อนพี่น้องสว่างกะสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ กะ ขอบคุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเนาะได้เข้ามารับชมคลิปของสว่างและก็บ่ข้ามโฆษณานำ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะกับพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี